คือเบลเข้าใจผิดเองว่าถ้า story มันเป็นส่วนตัวที่มันไม่ใช่แก๊งอ่ะคือมันทำได้ก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบลรับผลกระทำการครั้งนี้แล้วกันนะ
อ่าฮะ ตามนั้นแหละครับผมนะแล้วก็วันหลังก็ขอว่าอย่ามีอีก มีอะไรไม่เข้าใจก็ให้ถาม
นุ่มนิ่มป้อนข้าวเถอะ
โอ้ ไม่เมื่อกี้ยังบ่นว่าแบบเครียดจะตายอยู่แล้วอะจริง
ซอเหมาะซอเจาะ
ไงเข้าไปฟังไหมหรือว่าให้เขาคุยกันเรา
เฮ้ยจำไม่ได้เหรอเฮ้ย
แอบเสือกได้ปะ
รอดีกว่า เสือกเหรอ
เออเสือกดีกว่าว่า
แอบ
เต็มเลยอยู่เต็มเลยจะไปของขออาหารสภาด้วยมันอยู่เต็มกันเลย โดนใบเหลืองด้วยโอ้ย
ไม่เหลืองเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เข้าไปไหมไอ้บังมึงเปิด
เข้าไปฟังก็ได้มั้งเราเป็นคนทำนี่
เรื่องแรกเลย
รับงาน
พี่บอกแล้วว่าพี่จะตัดเครือญาติพันธมิตรทั้งหมดแต่ บีซีเรียสล้ำเส้น
โหลไอเต็ม โหลเออเดี๋ยวพี่ไปตู้แต่ว่าพี่ขอเคลียร์เรื่องที่สภาแป๊บนึงโอเคไหมแต่พี่เหมานะ
ได้พี่เดี๋ยวผมไป มีซันเฟอร์สามสิบเจ็ดอ่ะเอาไหม
อ่าเอาหมดเลยอะไรแร่อะไรที่เป็นแร่เอาหมดเลย copper ทองเอาหมด copper ซันเฟอร์ด้วย
ซันเฟอร์ผมให้ราคาพิเศษแล้วกัน
โอเคโอเครอตู้นะพี่ขอเคลียร์เรื่องสภาแป๊บนึง
รอบเลย
ลูกใครหรืออะไรยังไงก็คือว่าถ้าสมมุติว่า โดนโดนด่าโดนทำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ story ส่วนตัวก็ไม่ได้ใช่ไหมนะ
ครับ
โอเคค่ะ
คือในในกรณีของ เราอย่าพูดเราตอนเนี้ยเบฟอะพี่ว่าเบฟต้องต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนเพราะว่า
อือฮะ
มันไม่ใช่ story ส่วนตัวอย่างที่เขาพูดแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของแก๊งชนแก๊งแล้ววันนั้นที่ไป
แก๊งชนแก๊งยังไงอะคะ
ที่คุยกัน ก็ที่เขามีปัญหาคือเขาจะตีโมเลนทั้งหมดไง
ใครอ่ะ
อ้าว วันนั้นใครมาคุยอะ เนี่ยใน บี ซี เนี่ย
ก็คือก้านไปก็คือก้านกับโชคไปคุยแต่คือเขาไปคุยกับแรปก่อนถูกไหมแล้วคือตอนที่ไปกันก็คือมี
ผมแทงคนเดียว
บี ซี ก็คือมีก้านแล้วก็มีน้องอีกประมาณคนสองคนแล้วคือตอนไปอ่ะก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเลยนะแล้วก้านก็ไม่ได้ทำใครในโมเลนด้วยก้านก็คือแทงแค่คนนั้นคนเดียว แล้วคือคนใน บี ซี คนอื่นก็คือไม่ได้มีใครเข้ามายุ่งเลย ตอนที่ไปทำ ไม่นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเออนะพูดว่าโอเค ถ้าสมมติว่า story ส่วนตัวมันมันไปทำเป็น story ส่วนตัวไม่ได้อะโอเคเบบก็จะรับผลกระทำในครั้งนี้
คือเรารู้รู้ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องขึ้นกับตำรวจตำรวจเขาก็มีหน้าที่จัดการกันเอง
อย่างนี้ได้ตังค์เลยปะ
เราจุดประสงค์ของสภาแรก ๆ เริ่มเริ่มเลยคือ เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องตัดระบบเครือญาติทิ้งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกใครหลานใครหรืออะไรก็ตาม ไอ้บิลลี่ บิลลี่ญาติเยอะไอ้บิลลี่โดนบ่อยมาก เรื่องนี้ด่ามันบ่อยมาก จนทุกวันนี้ไม่มีเลย
เป็นตัวอย่างอีกแล้วกู
ใช่
สงสัยเลยกู
พี่ก็ไม่อยากจะไปลง detail ที่จะทำให้
วิปเปอร์นะ
ความเดือดมันเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ และอย่างคือ พี่ก็ไม่อยากจะต้องไปนั่งแบบเฮ้ย
กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกเองแม่งไม่ฟังว่ะ
มึงอะเลิกกูซะ
พี่ไปไล่ยิงพวกเองทิ้ง
กูปากไส้โลน
เอาไปโยนทิ้งน้ำอะไรอย่างนี้มันมันก็คงไม่ใช่เรื่องของพี่ พี่ก็เลยหาคู่ที่มันแบบ
จะถามสภาแล้ว
เปิดช่องทางให้พวกเองได้เล่นด้วยกันได้ แต่เรื่องนี้พี่พูดเลยนะ แม่งโคตรไม่สมควรเลยท่านใดพวกเองไม่มาคุยกับพี่ก่อน
ก็คือตอนแรกมาถาม
เอง ใช่
สภาแล้วไง
ไม่โนนะ เองไปล่อเขาก่อน
ไม่ผมมาคุยกับแรปก่อน
ค่ะ
เอาแล้วนะครับเริ่มตึงเสียงเริ่มตึง
ผมจะเล่าไทม์ไลน์นะ
เอาดิ
รอบแรกไปคุยแต่ไม่ได้ทำอะไรครับ แล้วก็กลับมาถามสภา ถามโมเลนได้ครับ
อ่าใช่ใช่
คนที่มีปัญหา
นะก็มาถามก่อน
แล้วแล้วแรปแรปก็เป็นคนพูดเองว่าถ้า
แต่ว่า
เป็น story ส่วนตัวได้
ตอนนั้นเขาเขาบอกว่าน้องเขาโดน
อืม
น้องน้องเขาโดน แต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นตำรวจไง ผมคิดว่าน้องในแก๊ง
แล้วก็แล้วก็ถามย้ำแล้วนะว่าเนี่ย เราคือเขาบอกว่าเขาโดนด่าในทวิตเตอร์แล้วเลยบอกว่าเนี่ย โดยตรงเลยใช่ไหมก็บอกใช่ครับผมโดนด่าในทวิตเตอร์กล้าเป็นคนยืนยันเนี่ยจำได้ แล้วเลยกล้ายืนยันว่าถ้าสมมติเขากล้ามีปากมีเสียงกับเราแล้วเราจะรออะไรล่ะ ก็เท่าก็เท่ากับว่าเขากล้ารับ story อยู่แล้ว คนเรามันต้องรับกรรมอยู่แล้วถ้าพูดอะไรออกไป และแนะนำแบบนี้นะ แต่เนี่ยมันผิดพลาดที่แรปเองค่ะและไม่ได้ถามไม่ชัดว่าน้องอ่ะ
เขาอยู่สภากันเต็มเลยอีเวนต์
แรปก็เข้าใจไปเองว่าเป็นน้องก็คงเป็นคนภายในแก๊ง
เฮ้ยพวกมึงแหวกเท่ๆดิให้กูนั่งตรงกลางอ่ะแบบเท่ๆได้ปะขอเป็นบอสหนึ่งวันได้ปะ
เออพวกคัน
เฮ้ยวองโกเล่ family ไอ้เหี้ยเหมือนดูการ์ตูนอยู่เลยวะ
ได้ได้ได้
กูเหมือนสวัสดะสุนัยโยชิเลยอ่ะมึงว่าไงวะ
มันคือใครวะเพื่อน
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคย
ไอบินเสียงแม่งเหมือนวุฒเลยสัตว์ไอ
อะอะไรวะ
เสียงเหมือนไอวุฒอะไอวุฒโตะอะ
ก็ไอ้วุฒไง
อ่ะแล้วจะตอนนี้ยังไง
วุฒเหรอ
เออ
พี่เตือนไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วทุกๆการประชุมด้วยว่าเราจะตัดเครือญาติพันธมิตรทิ้งทั้งหมด แล้วสุดท้ายเรื่องมันก็วนมาแบบเดิม
ส่งแอคเดอร์ ส่งแอค
โอเคอันนี้คือเบลเข้าใจผิดเองว่าถ้า story มันเป็นส่วนตัวที่มันไม่ใช่แก๊งอะคือมันทำได้ก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบลรับผลกระทำการครั้งนี้แล้วกันนะ
อ่าฮะ ตามนั้นแหละครับผมนะแล้วก็วันหลังก็ขอว่าอย่ามีอีก มีอะไรไม่เข้าใจก็ให้ถาม แล้วแรปเดี๋ยวแรปคุยกับพี่หน่อย
สงสัย
แล้วขอเลยนะไอ้เรื่องเครือญาติเนี่ย เราอยู่กันมาได้เพราะว่า เราไม่นับเครือญาติอ่ะ มันวุ่นวายมันทำให้คนอ่ะเขาหนีหายไปหมด หวังว่าคงเข้าใจด้วยแล้วกันนะ
เข้าใจค่ะนะ
โอเค ตามนั้น แรปมา